พี่รุ่งนภาก็ส่งหัวใจพลังบวกมาให้นะครับแปดล้านดวงใจกับสิบสองล้านไลค์นะครับ อืมโบกมือสีชมพูแล้วเนี่ยทดเวลาบาดเจ็บครับ เอาสามสิบแปดนาทีแล้วนะ ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีค่ะน้องสาววิวีคนสวยนะครับ จากพี่รุ่งนภานะครับพร้อมหัวใจสีม่วงมานะครับ พี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ไปฟังเพลงจากพี่รุ่งนภาเด้อนะครับ แล้วก็แม่อ้อยนะครับแม่อ้อย ฟังคลิปหมอไอ้หมอลำหรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะน้องคิมมี่คนสวยนะครับ จากพี่รุ่งนภานะครับแม่อ้อยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ บอกแล้วดี ว่าจะลงเลยยกมือสีชมพู คุณย่านำทีม <laughs> แม่นแล้วคุณย่าบอกแล้ว บอกแล้วนะครับ ว่าโบกไม้โบกมือนะครับ แต่ว่าบ่ได้บอกให้ยกมือสีชมพู <laughs> พี่คิมมี่ตามที่สองว่าซั่นจากเพื่อนวีวีนะครับ แม่ว่ายังมีปัญหา ปัญหาอยู่ค่ะ คืออะไรเนาะแม่อ้อยนะ บ้านแม่อ้อยเหรอครับ ตัวเอสยังไม่ขึ้นหรือว่ายังไงเนาะ สวัสดีค่ะคุณย่าคนน่ารักนะครับ จากพี่รุ่งนภานะครับ เพื่อนเพื่อนพี่วีก็ส่งกำลังใจเอาพี่คิมมี่ <laughs> หัวมาบัดนี้พี่รุ่งนภาเพื่อนพี่วีก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ บรรยากาศดีจังค่ะนะครับ ครับนะครับ อยู่สวนเด้อนะครับ อยู่สวน แต่ว่าต้นข้าวโพดยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าอีกสักหน่อยน่าจะน่าจะสวยกว่านี้เนาะ ถ้าให้มันเขียวๆนะครับเขียวๆตรงต้นข้าวโพดเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ ต้นสักกับต้น เงียบดีจังเนาะใช่ครับพี่รุ่งครับมีแต่ เจียงนก บ้านแม่อ้อยมีปัญหาอยู่ค่ะอ๋อครับ มีปัญหาอะไรเนาะ น่าจะตัวตัวเอสหายหรือเปล่านะ พี่รุ่งนภาขอบคุณครับส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องสาวคนเล็ก ตามสิ ก็บอกขอมือเนาะพี่ครีมมาสัน เออเออเออเจ้าบ้านเจ้าบ้านผิดเองครับ เจ้าบ้านบอกยกแล้วนะเงียบดีจังเลย เกยังไม่ได้เลยครับแม่อ้อยนะครับ จากเพื่อนบีบี้นะครับ แม่อ้อยก็ส่งกำลังใจมาให้พี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะ ตอนนี้แก้อยู่ค่ะลูกสาววีฟอ๋อถึงว่าไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นเด้งขึ้นมาเนาะแม่ ไม่ไม่ค่อยเห็นคลิปเด้งขึ้นมานะครับ เพื่อนวิวีพี่พี่ ลุงนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ไก่น้อยช่วยแก้แล้ว แต่ต้องรอนะของแม่อ้อย ใช่นะครับน่าน่าจะต้องรอ กว่าจะประมวลผลนะ <coughs> อ๋อสู้ค่ะ สู้ๆค่ะแม่อ้อยไหนว่าแก้ได้แล้วนะครับ เจ้าบ้านบอกเองเออเจ้าบ้านเจ้าบ้านผิดเองซะนะครับขอขอขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ในคลิปนี้ ขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> ตอนนี้ใจอยากจะปิดช่องเลยค่ะลูกสาววีฟนะครับไม่เป็นไรเนาะแม่อ้อยนะครับสู้ๆนะครับ สู้ๆนะค่อยๆแก้ไปเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เนาะ พี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะ <coughs> อย่าเพิ่งปิดค่ะแม่อ้อยนะครับเอ้าพี่กมลรัตน์ <laughs> พี่กมลรัตน์สวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ ช่างโจช่างโจนะครับขอบคุณครับนะครับพี่กมลรัตน์นะครับ พี่รุ่งพี่รุ่งนภาบ้าน เอฟ ซี นะครับขอบคุณครับนะครับ <coughs> ไปเติมหลังคาให้พี่รุ่งบ้าน เอฟ ซี หน่อยเด้อนะครับน่าจะถึงหรือเปล่า พี่สาวกมลรัตน์ค้านะครับจากเพื่อนวิวีดาวกระดาษนะครับ <coughs> มาให้กำลังใจนะคะนะครับขอบคุณครับพี่รุ่งนะครับ เออเจ้าบ้านผิดบอกยกมือเองเนาะ <laughs> เอาเอาผิดก็ผิดซะนะขอโทษขออภัยเด้อครับ ติดด่านอยู่ค่านะครับขอบคุณครับพี่รุ่งเอาบ้านนี้พี่รุ่งมีด่านด้วยขอบคุณครับนะครับ พี่สาวรุ่งนภาจากพี่กมลรัตน์นะครับ เอฟ ซี พี่รุ่งค้านะครับจากเพื่อนวิวีนะครับกด love สิบเอ็ดขอบคุณครับนะครับ